ไพ่เซียมซีใบที่สามสิบสาม การล่าถอยแบบมีแผนการ มั่นคงดังขุนเขา เมื่อท่านคลิกหรือเปิดมาเจอไพ่ใบนี้ โชคชะตาอยู่ในสถานการณ์ไม่ค่อยดี มีผู้ไม่ประสงค์ดี คืบคลานเข้ามาทำให้เกิดปัญหา การถอยออก หรือการยอมถอยมาสักก้าว และตั้งมั่นจะเป็นการดูสถานการณ์ก่อนที่จะลุกคาดต่อไป เพราะจังหวะชีวิตยังไม่ดีนะ คาดหวังสิ่งใดต้องอดทนรอคอย เพราะฉะนั้นสถานการณ์ตอนนี้ที่เหมาะกับตัวท่านที่สุดก็คืออดทนรอคอยและใจเย็นอยู่อย่างสงบ โอกาสความสำเร็จย่อมเกิดขึ้นในจังหวะที่เหมาะสม เพราะจังหวะนี้ยังเป็นจังหวะที่ไม่ดีสำหรับในดวงชะตาท่าน ด้านความรัก ดูภายนอกเหมือนจะเข้าใจซึ่งกันและกัน แต่ต่างคนต่างคิด ไม่มีอารมณ์ของการแสดงน้ำใจกันทำให้ห่างเหินและต้องเลิกลากันไป การแต่งงานไม่สามารถร่วมชีวิตอยู่กันได้ เพราะต่างคนต่างมีพื้นที่ส่วนตัว และคิดแต่ในเรื่องของตัวเองเป็นที่ตั้ง ทำให้ความรักห่างเหินกันไปเรื่อยๆ จึงเป็นเหตุของการเลิกลากัน เรื่องของชีวิตครอบครัวอยู่ในช่วงจังหวะที่ไม่ดี มีเรื่องราวเข้ามาทำให้ต้องสูญเสีย คนในครอบครัวและเรื่องของรายได้ทำให้มีปัญหาเรื่องของค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น บุตรหลานบริวารมีความคิดเห็นแตกต่างกัน ความพอใจของตัวเองเป็นที่ตั้ง จึงทำให้เกิดประเด็นปัญหาและความคิดเห็นที่แตกต่างกัน ธุรกิจการค้า หากในเรื่องของธุรกิจการค้า มีปัญหาไม่ได้รับผลกำไรตามที่คาดหวัง หากร่วมหุ้นส่วนย่อมมีประเด็นปัญหา จะต้องเลิกลาหรือเลิกกิจการกันไป ในเรื่องของการทำงานต้องรอคอยจังหวะที่ดี อยู่ในช่วงจังหวะที่ไม่ดี เร่งไปก็มีแต่เสียโอกาส และได้สิ่งที่ไม่เหมาะสมเข้ามาสู่ตัว ทำให้เสียหายและเสียชื่อเสียง ในเรื่องของการเรียน ผลการสอบอยู่ในอยู่ในจังหวะชีวิตที่ไม่ค่อยดีนัก ไม่เป็นไปตามที่คาด คิดว่าสอบได้กลับไม่ได้ ผิด ผิดทิศผิดทางกันไป เรื่องของการเปิดกิจการใหม่ไม่ควรรีบเร่งรอคอยจังหวะและศึกษาให้ดีก่อนที่จะลงตัวทำ เพื่อแก้ไขปัญหากับการเสียหายเกิดขึ้น ด้านสุขภาพ อดทนพยายามรักษาอาจจะต้องใช้ระยะเวลาหน่อยหนึ่ง ให้ระมัดระวังโรคบริเวณหน้าอกท้องไขกระดูก และเรื่องของกล้ามเนื้อเป็นสำคัญ เพราะฉะนั้นสุขภาพจะดีไม่ดีอยู่สภาวะจิตใจและความอดทนเท่านั้นที่จะสามารถทำให้ท่านผ่านพ้นต่อปัญหาตรงนี้ไปได้ หากคิดจะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไม่ควรรีบรอคอยจังหวะที่ดีมากกว่านี้ เร่งรีบไปมีแต่เสียหาย และไม่ได้เกิดผลประโยชน์อะไรกับตัวท่าน ในเรื่องของการเดินทาง ให้ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ไม่เหมาะที่จะเดินทางไกล เลื่อนได้เลื่อนไป หรือเน้นในเรื่องของการติดต่อสื่อสารมากกว่าที่จะไปพบตัว คนที่รอคอยอาจจะไม่เจอตามที่ คิดหรือตั้งใจเอาไว้ คนที่ห่างหายไป หากจะกลับมาจะสร้างความยุ่งยากวุ่นวายให้ไปในครอบครัว ทำให้เกิดปัญหา และสิ่งที่ไม่คาดคิดย่อมเกิดขึ้น ในเรื่องของคดีความ อยู่ในสภาพเสียเปรียบ มีโอกาสแพ้ หรือผลที่เสมอกัน เพราะฉะนั้นเน้นในเรื่องของประนีประนอมจะเป็นการดีที่สุด